ครับสวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่าน วันนี้มาเจอกันอีกนะครับกับแอดหนุยคุยเรื่องหวย นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ข้อมูลนี้เป็นตัวเลขที่นำเสนอจากหนังสือ บังเอิญนะครับ สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลห้ามนำไปเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท จากแอดหนุยคุยเรื่องหวยนะครับ บังเอิญนะครับ จุดเด่นของบังเอิญคือเลขหน้าปกเท่านั้นนะ <laughs> 50 งวดมาแล้วนะ2ตัวนี้มา1ตัวบนนะครับ ต่อไปผมคงจะได้ไม่ได้ชี้นะว่า เข้าตรงไหนออกตรงไหนเพราะเขาบอกว่าจะนำพาไปสู่การเล่นการพนันเพราะฉะนั้นช่องนี้ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับ เอาไปเป็นข้อมูลในการลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ทำตามถูกต้องตามกฎหมายนะครับสนับสนุนเรื่องนั้น เลขหน้าปกงวดนี้อยู่ที่7 กับ 4 งวดที่ผ่านมา3 กับ 5 นะครับลอตเตอรี่ออกไปที่8 5 2 แล้วก็50นะครับบนและล่างนะถูกต้องไปตามนั้นก็แล้วกันนะ เนี่ย5 กับ 2 นะครับ งวดที่จะถึงนี้16 สิงหานะครับ7 กับ 4 อยู่ตามนี้นะ7มา 7 2 7 3 7 6 7 8 4 3 4 6 4 7 และก็48นะครับ ดูเจ้า3พลังหน่อย4 กับ 7 7 กับ 4 วางไว้ที่หลักหน่วยนะครับงวดนี้ ถ้าชอบก็จัดตามนี้ก็แล้วกัน ผมว่าไม่มีใครปฏิเสธครับ เข้ามาเป็นประจำวางไว้ที่หลัก10เข้า5 2นะครับ งวดนี้ติดหน่วยนะติดหน่วยนะดูดีๆนะครับนี่4 กับ 7เอามาดูเจ้าศรีวิชัยหน่อยเลขหลักของเขาของเล่มนี้นะ เทียบแล้วก็เท่ากับเลขบก.เขานั่นแหละเลขบรรณาธิการ เพราะหน้านี้มักจะใช้เลขดีๆมาให้ชม เพชรศรีวิชัยอยู่ที่2 3 4และ7 2 3 4และ7นะครับ เลขปก4กับ7ข้างใน2 3 4และ7นะครับ ลุงหวัง8กับ4เพชรบ่อทอง <coughs> อยู่ที่6 4 8 2 9นะ วันนี้เลขกระจัดกระจายนะครับตัวเลขกระจัดกระจายพอสมควร50 52นะ ไม่ผิดหวังนะ52กับ50นะ เอียงไปทางนี้นะครับเอียงไปทางนี้ก็แล้วกัน บังเซงบน7กับ3นะบังเซงล่าง9กับ2โคราช1 3โคราช2 6เก่งบางกอก5กับ7สิงห์เมืองสาย1กับ8นะครับบนล่าง9กับ5นะ นี่คือเก่งบางกอกกับบังเซ็งนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดนะ แต่พอมาโคราชนี่ จับวินเลยนะ ส่วนล่างหลุดนะครับ ตัวนี้5 2 8นะครับ ดึงไปที่7นะ7กับ4นะครับ7กับ4เลขหน้าปก มาดูจุดที่หลายคนอยากดูถามมานั่นก็คือน็อกแชมป์ น็อกแชมป์4ตัวมาตัวบนอยู่ที่7469นะครับ ดึงไปเป็นเลขหน้าปกที่7กับ4ตัวเดียว7นะ ตัวเดียว7อาจารย์นิวัฒน์อยู่ที่3875ดึงตัวเดียว3นะ ไม่มีในนี้นะ3นะ เผื่อมาหากันนะครับส่วนพุนพินบน6379ส่วนล่างอยู่ที่6 2 5และ8ดึง67ดึง58ล่าง ถ้า7ไม่มาก็ หัวปักนะงวดนี้นะ <laughs> นะ เราไม่รู้นะ <laughs> อยู่ที่ความชอบนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ50นะ50ไม่มี5นะครับเอ้ย52นะ52นะ ฝั่งนี้50นะไม่มีนะ ฝั่งนี้ดึงเอียงไปทางเลข7หน่อยนะครับ ยังไงก็เอียงไปทางเลข7นะ โปรดใช้วิจารณญาณนะไม่ได้ชี้นำชี้แนะอะไร อาจารย์พิชิตงวดนี้มาที่รอบนี้มาที่12874นะ74นะยังมีให้เห็นอยู่นะ พอยไหมหลุด74เหลือ7ตัวเดียวนะเป็น73นะครับนี่ ทั้งเล่มมองกันไปที่เลข ซ้ำๆเลขล่างงวดนี้มาที่30956นะครับ เด่นล่างนะ เอียงไปทาง39และ6ส่วนเด่นบนอยู่ที่64แล้วก็9ก็ลองดูนะครับว่าท่านจะชื่นชอบตัวไหน นะ งวดนี้ตัวหลักอยู่ที่4679นะ ถ้ายังไงก็ลองดูนะ4679ตามนี้นะครับ ทวีชัย789เอกชัย1748นะครับส่วนดาวเสาร์อยู่ที่5389ค่อนข้างจะเอียงนะ เลขจะมาซ้ำๆกันอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนจาเขากรวดงวดนี้อยู่ที่0 5และก็6นะครับ ลองดูนะ52เข้าเลยนะแต่ตัวดึงเข้าตัวเดียวนี่นะ อยากให้ดูตัวที่เขาเป็นเลขเด่นนะครับ5นะ ส่วนตัวนี้ดึงไม่มานะเสียดาย52นะครับ มาทางนี้นะ5และ2 ส่วนทางทวีชัยอาจารย์ทวีชัย งวดที่ผ่านมา5250ติดอยู่นะของเอกชัย52ดาวเสาร์50นะครับ นี่คือเลข ที่มันชนกันระหว่างดาวเสาร์ดาวศูนย์ออกไปที่50นะครับ เรามาดูงวดนี้เสียหน่อยหนึ่งนะดาวเสาร์อยู่ที่ ไม่มีเลยอ่ะ056 056มี6นะ แต่ว่าตัวเด่นของเขาอยู่ตรงนี้นะ ตัวเด่นอยู่ตรงนี้นะเลขล่างนะเลขล่างนะ เอามาปืดมานี่นะ หรือถ้ามาอยู่ที่20 25 26นะ90 95 96นะ ลองพิจารณาดูเลขล่างนะครับเลขล่างงวดนี้นะอยู่ตรงนี้นะ ลองดูไปนะครับ พิจารณานะครับ5กับ5ไปที่50วันนี้ไม่มีตัวชนนะ น่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า20 25และ26นะครับ90 95และ96ตัวนี้ที่เด็ดเขานะเด็ดล่าง ส่วนที่เด็ดบนอยู่ที่น็อกแชมป์นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบก็คือ อาจารย์ซัมนะดร.ซัม6743นะ เลขล่าง8กับ9ของอาจารย์ซัมนะครับ หนุ่มสกลคนหนุ่มบางนารานะ7กับ2นะ ทำบัวแดง8 5 7และ4ส่วนอาจารย์สำเริง2 3 4 7 8นะครับ นะ ลองดูนะครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์ซัมหลุดหรือเปล่าล่ะ อาจารย์ซัมเข้ามาพอๆกันกับน็อกแชมป์นะ น็อกแชมป์เข้ากี่งวดอาจารย์ซัมก็จะเท่ากันนะประมาณนั้นนะ งวดที่แล้วผมแนะนำตรงนี้ว่าต้องติดอะยังไงก็ต้องติดสุดท้ายเข้า52เห็นไหม แต่งวดนี้มามีอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้เราจะเอาตัวไหนใส่เท่านั้นเองนะครับ ขอให้เป็นวิจารณญาณในการรับชมหาตัวมาใส่นะ อาจารย์คมเพชรงวดนี้มาที่ 03468 แก้วเพชรอยู่ที่ 38 3487 นะ ดูเผินๆผมว่าเลข 4 จะลอยหรือเปล่านะงวดนี้นะ <laughs> นะ นี่ สองอาจารย์นี้นะ อาจารย์จินดา 6 5 ตะวัน 4 3 ทวีทรัพย์ ทวีทรัพย์เขาไม่ให้ลงนะเขาไม่อนุญาตนะเลยไม่ได้ลงนะครับ เขาบอกเขาไม่อนุญาตให้ลงนะครับเราก็เลยไม่ละเมิด หลายท่านขอเข้ามาต้องขออภัยนะครับ เข้าใจตามนี้นะ คือมันเป็น ไม่ถึงขั้นจดลิขสิทธิ์แต่เป็นสิทธิ์ของเขาเจ้าของข้อมูลเขาไม่อนุญาตนะครับ อย่างนั้นเราก็ต้องให้เกียรติเขาเราจะไปละเมิด ชาลิตี237นะครับนี่นะนี่นะถ้าตัวนี้ไม่มามันก็จะมาทางนี้นะ ใช้วิจารณญาณนะ52นะครับ นะ ถ้าเป็นไปได้มองไว้หน่อยนะ ผมว่ามีโอกาสอยู่นะ ในความรู้สึกส่วนตัวเลขตัวนี้นะ จะมาหรือเปล่าเราไม่รู้นะเราไม่การันตีนะเพราะมันไม่สนับสนุนการซื้อไม่สนับสนุน การเล่นการพนันนะ ผมโดนใบแดงไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนี่ชักจะพูดผิดแล้ว พูดผิดพูดถูกนะ มาหนุ่มบางนาราสหน่อยนะ เล่มนี้ทั้งเล่มมองไปที่ตัวนี้ตัวเดียวนะ มาไม่มาก็สุดแท้แต่วาสนานะครับสิงห์ขนองนา2 3 4แล้วก็8นะครับ ลองดูคู่นี้หน่อย เอาตัวนี้ไม่เข้านะ มาเข้าตัวนี้นะครับ นะครับ ดูตามนะครับแต่ผมไม่ได้ชี้นำท่านนะ อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละท่านนะ นะครับ อาจารย์หนุ่ม อาจารย์หมอหนุ่มอยู่ที่5 2 7 8และ3นะ ดึง5 8 7ยังลอตโต้บนนะ ส่วน ปู่มหาธาตุอยู่ที่4 5 3 9นะ7มาอยู่ที่72 73 75 77และ78ไปตามหนังสือนะครับไปตามเอกสารเท่านั้นนะ ช่องผมไปได้แค่นั้นนะ งวดที่ผ่านมาหลุดนะอาจารย์หมอหนุ่มนะ ไม่มีเลข5เลยนะ ส่วนปู่ธาตุเข้าไปที่52ตรงนี้นะ นะครับ หมอหนุ่มอาจจะไม่หลุดนะงวดนี้นะ เพราะมากันเยอะเหลือเกินนั่นก็คือ72 73 75 77และ78ระวังเบิ้ล77นะครับงวดนี้ อาจารย์สำราญซะหน่อยอาจารย์สำราญ ดึงตัวเดียว6นะ จาก6 7 4 9นะครับ ล่างอยู่ที่8กับ3นะ งวดที่ผ่านมาอาจารย์สำราญก็แม่น แม่นเวอร์นะ ดีไม่เข้า3ตัว <laughs> นะ นี่คือสิ่งละอันพันละน้อยที่นำมาให้ท่านได้รับชม แมนเวอร์งวดนี้ เอียงไปทางนี้นะสำหรับเล่มนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ ติดแน่ๆแต่ไม่รู้เลขอะไร ชอบ7ไปทางนี้นะ ชอบ4ไปทางนี้ นะครับ โอเค ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ข้อมูลนี้อ่านจากหนังสือตำรา บังเอิญนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ